สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวน้อยพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะEP นี้ EP ที่ 48 แล้วนะคะพี่ๆก่อนอื่นนะคะ ต้องฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ อาจจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ นี่นะคะ ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะคะพี่ๆ ID Line นะคะ 0631308002 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0993670806 นะคะทางหนูนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆ แต่ว่าเสียค่าส่งเพิ่ม 100 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดโอนจ่ายนะคะ ไม่เสียค่าส่งนะคะ พี่ๆส่งให้ฟรีเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ไปชมรายการที่ 1 รายการแรกเลยนะ ไปชมรายการที่ 1 รายการแรกเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เป็นสมเด็จวัดเกศไชโยนะคะ พี่ๆนี่ให้ดูเนื้อนะคะ นี่นะ เนื้อมันๆเลยนะคะ พี่ๆสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ เก่าๆเลยนะคะ พี่ๆนี่ EP นี้คัดมาแต่พระสวยๆทุกองค์เลยนะคะ นี่นะ นี่นะ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะ ทักมาได้เลยนะ ให้ดูเนื้อนะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆไม่ชัดยังไงทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะพี่ไม่ชัดทักไลน์มาได้เลยนะ นี่นะคะ เนื้อสวยๆเลยนะ นะคะ รายการนี้นะคะ หนูเปิดไว้ 1,100 บาทนะคะ พี่ๆเปิดไว้ 1,100 นะคะ เนื้อมันๆเลยนะคะ พี่ๆนี่ให้ดูนะ สวยๆเลยนะคะ ไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ พี่ๆนี่ให้ดูนะคะ เหรียญหนาๆเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆนี่นะ นี่เหรียญเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ตัวหนังสือยังคมชัดอยู่เลยนะคะ พี่ๆนี่นะ นี่ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆนี่นะหนาๆเลยนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะหนูเปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ๆเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะพี่ๆ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะพี่ๆนี่นะคะสวยๆอยู่ในเลี่ยมนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะเลี่ยมสวยๆเลยนะเหรียญเดิมๆนะคะ นี่นะ อยู่ในเลี่ยมนะคะส่องไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆสามารถทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะถ้าเกิดไม่ชัดนะเพราะว่าแสงไฟมันส่องนะคะพี่ๆ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้900บาทนะคะพี่ๆเปิดไว้900นะคะย้ำนะคะถ้าเกิดไม่ชัดยังไงนะคะทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆ นี่นะคะ900บาทนะคะพี่ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่4นะคะพี่ๆรายการที่4เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนี่นะคะให้ดูเนื้อนะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะเนื้อมันๆเก่าๆเลยนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะไม่ชัดยังไงทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ นี่นะคะเนื้อสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆ ไม่ชัดทักไลน์มาได้เลยนะพี่ๆขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ๆเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ นี่นะ รายการต่อไปนะคะรายการที่5นะคะพี่ๆรายการที่5นะคะเป็นหลวงพ่อเงินครึ่งซีกนะคะพี่ๆนี่ให้ดูนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่นะคะเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ นี่นะพี่ๆให้ดูชัดๆเลยนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ นี่นะคะสวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้900บาทนะคะพี่ๆเปิดไว้900นะคะรายการที่5นะคะพี่ๆนี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่6นะคะพี่ๆรายการที่6นะคะเป็นสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันนะคะพี่ๆนี่ให้ดูนะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะ นี่เนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะนี่ นี่นะคะเก่าๆเลยนะ นี่นะคะให้ดูชัดๆเลยนะคะพี่ๆไม่ชัดทักไลน์มาได้เลยนะ นี่นะคะเนื้อสวยๆเลยนะ นี่นะคะเนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ 1,100 นะคะพี่ๆเปิดราคาไว้ 1,100 บาทนะคะ นี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่7นะคะพี่ๆรายการที่7นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆนี่ให้ดูนะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ ให้ดูชัดๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ องค์นี้เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะ นี่นะคะรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ๆเปิดไว้ 1,000 บาทนะคะรายการที่7นะคะพี่ๆนี่นะพี่ๆท่านไหนชอบนะคะทักไลน์หรือโทรสายตรงมาได้เลยนะคะ นี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่8นะคะพี่ๆนี่นะรายการที่8นะคะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อเขียนนะคะพี่ๆนี่นะให้ดูนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะองค์นี้นะ นี่นะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ๆเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะพี่ๆ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่9นะคะพี่ๆรายการที่9นะคะเป็นปิดตาจุ่มรักนะคะหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆวัดเชิงเลนนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ ให้ดูนะคะสวยๆเก่าๆเลยนะ นี่ ให้ดูชัดๆนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะ นะคะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ๆเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ นี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะเป็นสมเด็จวัดเกศชโยนะคะพี่ๆนี่นะเนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่นะคะมันๆเลยนะคะพี่ๆเนื้อนะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะให้ดูชัดๆนะคะพี่ๆ ไม่ชัดทักไลน์ไม่ได้เลยนะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะ หรือต่อรองราคาได้นะคะพี่ๆนี่ ให้ดูเนื้อนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะ นี่นะคะเนื้อสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่ 1,100 บาทนะคะเปิดราคาไว้ 1,100 นะคะพี่ๆนี่นะสวยๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่11นะคะ นี่นะคะรายการที่11นะคะเป็นพระผงของขวัญนะคะวัดปากน้ำนะคะพี่ๆนี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าๆเลยนะ นี่นะคะให้ดูความเก่านะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะองค์นี้ส่องไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเพราะเลี่ยมเก่าแล้วนะคะพี่ๆนี่นะเก่ามากๆเลยนะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ เนี่ยเลี่ยมเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่ 1,100 นะคะพี่ๆเปิดราคาไว้ 1,100 บาทนะคะพี่ๆนี่สวยๆเก่าๆเลยนะคะองค์นี้นะ นี่นะคะพี่ๆท่านไหนชอบนะคะห้ามพลาดเลยนะคะพี่ๆนี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่12นะคะรายการที่12นะคะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนี่องค์นี้นะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่เนื้อมันๆเลยนะคะ นี่นะเนื้อมันๆสวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆคัดมาแต่พระสวยๆเลยนะคะ EP นี้นะ นี่นะสวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ แสงไฟมันอาจจะสะท้อนเข้าหน่อยนะคะอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะพี่ๆนี่ แต่พระสวยมากเลยนะคะพี่ๆ นี่ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่ 1,100 นะคะเปิดราคาไว้ 1,100 บาทนะคะพี่ๆนี่นะสวยๆเลยนะคะองค์นี้นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่13นะคะรายการที่13นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆปี2482นะคะพี่ๆนี่นะคะปี2482นะ นี่นะคะเหรียญเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะสวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูชัดๆนะ ไม่ชัดทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะนี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆเหรียญนะ นี่ให้ดูนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่ 1,100 บาทนะคะพี่ๆเปิดราคาไว้ 1,100 นะคะนี่นะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะทักมาได้เลยนะต่อรองราคาได้นะคะ นี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่14นะคะนี่นะคะรายการที่14นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะถ้าเกิดหนูพูดผิดยังไงหนูต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะ นี่ให้ดูชัดๆนะคะพี่ๆ นี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูนะ นี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่900บาทนะคะพี่ๆเปิดไว้ที่900นะคะนี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะพี่ๆท่านไหนชอบนะคะทักมาได้เลยนะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่15นะคะ รายการที่15นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆนี่นะสวยๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะ ให้ดูรอบๆนะคะนี่สวยๆเลยนะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะทักมาได้เลยนะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่900บาทนะคะพี่ๆเปิดราคาไว้900บาทนะคะ นี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่16นะคะขออภัยนะคะรายการที่16นะคะพี่ๆรายการที่16นะคะเป็นพระเปิมนะคะพี่ๆนี่ให้ดูนะคะเนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะเนื้อมันๆเงาๆเลยนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่ให้ดูชัดๆนะคะพี่ๆสวยๆมันๆเลยนะคะ นะคะแสงไฟมันอาจจะเข้านะคะไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนี่นะแต่สวยๆเลยนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่900บาทนะคะพี่ๆเปิดราคาไว้900บาทนะคะเนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่17นะคะ นี่นะรายการที่17นะคะเป็นสมเด็จฐานแซมนะคะพี่ๆนี่นะคะองค์นี้นะคะเนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูเนื้อนะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ EP นี้คัดมาแต่พระเก่าๆสวยๆนะคะพี่ๆนี่นะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ นี่นะคะเนื้อสวยๆเลยนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่ 1,100 บาทนะคะนี่นะคะเปิดราคาไว้ 1,100 บาทนะคะพี่ๆสวยๆเนื้อมันๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่ พี่ๆท่านไหนชอบสมเด็จนะคะ EP นี้มีเยอะเลยนะคะพี่ๆคัดมาแต่สวยๆเลยนะคะพี่ๆห้ามพลาดเลยนะคะทักมาได้เลยนะหรือโทรสายตรงมาได้เลยนะคะ นี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่18นะคะ รายการที่18นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆนี่นะ นี่เหรียญสวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ ให้ดูชัดๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่900บาทนะคะ เปิดไว้ที่900นะคะนี่นะสวยๆเลยนะคะพี่ๆ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่19นะคะ รายการที่19นะคะเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะพี่ๆนี่นะสวยๆเลยนะคะพี่ๆเนื้อแห้งๆเลยนะ นี่นะคะ นี่ให้ดูเนื้อนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะพี่ๆ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูเนื้อนะ เนื้อสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ที่900บาทนะคะพี่ๆเปิดราคาไว้900บาทนะคะพี่ๆนี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่20รายการสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆรายการที่20นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้นะคะนี่นะคะเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะให้ดูความเก่านะคะพี่ๆ นี่นะสวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆให้ดูเนื้อนะ นี่ นี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ องค์นี้นะคะหนูเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ๆเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ๆท่านไหนชอบนะคะต่อรองราคาได้ทุกองค์เลยนะคะพี่ๆนี่นะEP ที่ 48 นี้ก็จบแล้วนะคะพี่ๆก่อนอื่นนะคะฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หน่อยนะคะอาจจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะฝากช่องทางการติดต่ออีกทีนะคะพี่ๆ ID Line นะคะ 0631308002 นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0993670806 นะคะทางหนูมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆแต่ว่าบวกค่าส่งเพิ่ม100 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดโอนจ่ายไม่เสียค่าส่งนะคะพี่ๆส่งให้ฟรีนะEP นี้ก็จบแล้วนะคะเจอกัน EP ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ